สวัสดีครับตี๋ผีบอกครับผม
สวัสดีครับ
ต้อนรับพ่อพี่น้องข้อหวยข้อเบอร์สุขุสุขคนเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้เฮากับมีแขกรับเชิญนะครับ มาจากทาง บ้านยังซ่องเนาะ
ครับ
บ้านยังซ่อง ซึ่งก็คือตี๋ผีบอกที่อยู่ตรงหน้าพ่อพี่น้องนี่เองนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับโอ้เป็นนาเสียดายเนาะ เพิ่นให้33แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้คิดบวกคันผู้ใดเบิ่งคลิปก็คือสิจำกันได้ครับพ่อพี่น้องครับผมว่าตี๋ผีบอกเนี่ย ฝันงวดที่ผ่านมานี่ละคันผู้เอาเป็นถือทั้ง3ตัว เนาะเพิ่นว่า33เนี่ยให้คิดบวกแม่นบ่
ครับ บ่เพิ่นว่า
คำ
ตัวคิดบวกหรือคิดตัวคิดแบบใด
โอ้ให้เลข33มาเพิ่นบอกว่าโตคิดแบบใด
ที่แรกเพิ่นให้คิดแบบใดก่อนแล้วบัดนี้ผมค่อยฝันว่าผมไปบวชผมเลยตีอายุผมว่า33
อ๋อ
แต่เพิ่นในคลิปก่อนน่ะเพิ่นในคลิปแรกๆที่ว่าฝันน่ะเพิ่นบอกว่า ตัวคิดจั่งใดว่าซั่น ผมก็คิดบวก ครับ
อืม
ครับ แล้วบัดนี้ก็เลย หลังๆมาคืนที่สองก็เลยฝันว่าได้ไปบวช บัดนี้บังเอิญผมอายุ33ก็เลยว่า เอาอายุผมเป็น33ผมก็เลยเน้นให้ว่า33ล่าง
อืม
ครับ
มาน่ะ
ครับ
แล้วคิดบวกนี่ คิดบวกนี่มันก็เท่ากับ3บวก3เนาะ
ครับ
ก็มันก็เป็น6 มันออกตรงตัว 336ดิ
ครับ ครับ ครับ
แม่นบ่คันเว้าเพิ่นว่าคันเอาเป็นแม่นบ่งวดก่อนน่ะแม่นบ่
ครับครับ ครับแม่นครับ
นั่นเห็นบ่ให้ว่าตั้งแต่ตี๋ผีบอกมาให้เลขเนี่ย ก็คือ โอ้ยเหมือนจะถูกแต่ว่า
สุยไปนิดนึง
สุยๆนิดๆคือเฮาตีบ่ชัดเจนนะตีเลขแต่ว่าสำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปเนี่ยก็ลองตีเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องตีไปพร้อมกันตีไปนำกันเบิ่งลางเทื่อผู้สัมภาษณ์นี่ก็บ่สามารถสิวิเคราะห์ได้
เฉียดๆสุยๆ
100% เด้
ครับ
ฉะนั้นแล้วมันลัทธิไผลัทธิมันผู้ใดเคยฝันลักษณะนี้ตีเป็นตัวใดก็พิจารณาเอาเด้อพ่อพี่น้องครับ
ครับ
แล้วบัดนี้เฮามาเว้าเรื่องต่องวดเนาะ
ครับ
บัดนี้งวดนั้นผ่านไปแล้ว
ครับ
งวด336นี่
ครับ
บัดนี้เฮามาเว้าเรื่องต่องวดนี่งวดวันนึงนี่ก็คือได้สัมภาษณ์ไว้แล้ว
ครับ
แต่ว่ายังบ่ได้โชว์ตัวเลขเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้มื้อนี้สิมาโชว์ตัวเลขให้เบิ่งว่าฝันแรกน่ะตีจังใดฝันจังใดตีจังใดล่ะบัดนี้มาล่าสุดก่อนวันหวยออกนี่คือมื้อนี้ล่ะ
ครับ
มื้อนี้จักมื้อนี่มื้อเลขออกอีกมื้อสองมื้อนี่เนาะ
ครับ
เลขสิออกแล้วนี่ก็ถือว่าชุดนี้สิเป็นคลิปสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ก็สิมาสรุปว่า มันเป็นจังไดเอ้ามาเบิ่งในส่วนนี้ก่อนบัดนี้มาเบิ่งในส่วนของ ฝันซะก่อน
ครับ
นะฝันงวดนี้ฝันว่าจังได
ฝันงวดนี้มีสองฝันนี่ครับเอาฝันแรกหรือฝันสองครับ
อ๋อเอาฝันแรกของตัวก่อนเนาะค่อยสิมาฝันสอง
ฝันแรกนี่ฝันว่าไปเล่นนำลูกสาวเขาเจ้า
อ่า
ไปเล่นบัดนี้ว่าสิไปแนะนำตัวแหละว่าไปทำความรู้จักแหละครับ
อืม อืม
บัดนี้ เทิงลูกสาวเขาเจ้าก็เครียดให้ผม พ่อเขาเจ้าก็เครียดให้ผมจ่มให้ผม หมูหมูหมาหมางัวงัวควายควาย
อ๋อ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 หมายถึงว่าเขาเจ้าศูนย์นั่นล่ะเขาเจ้าโวยวายเขาเจ้า
จ่ม เออ
ว่าให้เฮา
ครับ
โวยวายถ้าเฮาเฮ็ดหยังผิดบัดนี้ในฝัน เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังคือไปเล่นนำเขาเจ้าว่าให้โลด
ครับไปเล่นนำเขาเจ้าแล้วว่าให้โลด
บ่ เขาเจ้าศูนย์ให้วันเถาะคันเป็นภาษาอีสานเฮาน่ะ
ครับครับ ครับครับ
เขาเจ้าโมโหวันเถาะ
เขาเจ้าบ่มักขี้หน้านะ
โอ้เขาเจ้าว่ามาขี้หน้า
เออ
ในฝันนั่น
ครับ
อ๋อ
เขาเจ้าสูนให้
แล้วบัดนี้คนในฝันรู้จักบ่รู้จักคนในฝันบ่
บ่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 
บ่รู้จักเลย
บ่รู้จัก
โอ้จักแม่นผู้ใด
จักแม่นผู้ใด้
โอ แล้วมันเป็นเลขหม้องใดบัดนี้ฝันซ้ำนี่บ่
ฝันส่ำนี้แหละครับ
อ้าวแล้วที่ตีเลขเป็นจังไดมันฝันจังซี่
ผมตีผู้ชายนำเป็นห้าครับ
อืมผู้ชายนำหา
ครับแม่หญิงก็สี่
มีหญิงก็สี่
ศูนย์ก็ศูนย์ก็ศูนย์ครับ
โอ้ศูนย์กับศูนย์ก็คือเพิ่นศูนย์นี่เพิ่นโมโหนี่ตีเป็นศูนย์เลย
ครับ
เออ
ครับ
แม่หญิงผู้สาวที่เฮาไปเล่นนำเนี่ย
ครับ
ตีเป็นสี่
ครับ
ส่วนห้านี่ ก็คือตี
ครับ
บ่ แล้วอย่าลืมว่าผู้ชายสองคนนี่บัดนี้
แล้ว ครับ
งวดนี้ห้ามไม่พลาดอีกเด้อบัดนี้โอ้ยพลาดแต่งวด33 พอแห้งแล้ว
ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าอั่น มาฝันอีกฝันที่สองอีก เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ มีคนมากระซิบบอก
ตีเลขก่อนตีเลขก่อน เดี๋ยว ตีเลขซะก่อนนี่เฮายังบ่ตีเลขฝันแรกอยู่หั่น
ครับก็450เด้
450
ครับ
บัดนี้เฮาสิมาวิเคราะห์จังซี่ในส่วน450นี่ตีมียิ่งเป็น4 ผู้ชายเป็น
ครับ ครับ
5โมโหก็คือ 0เนาะแล้วบัดนี้ผู้ชายสองคนนี่เฮาคือบ่ตีเพื่อไว้อยู่บ่
ครับ มันก็ซ้ำกันแล้วเด้ครับ
เอ้าก็520เด้
แล้วแต่ FC แล้ว
5 เฮือสี่
แต่ FC ตีเอา
4เนาะไม่ยิ่ง
บ่มันสิหลายตัวโพด
4 5 450
ครับแล้วแต่ FC ตีเอามันหลายตัวโพด
บ่ โอ้เอาโอ้ยจะสิวางเลยดอกเอ้า
ผมก็ตีให้ได้ซ้ำนี่ล่ะแล้วแต่
บ่
FC ตีเอา
โอ้อย่าลืมว่าผู้ชายมีสองคนดิคือพ่อเขากับตีนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับครับ ครับ ครับ ผู้ใดคิดแตกต่างไปจากนี้ก็ดีคือกัน
พิจารณาเอาเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะบัดนี้ฝันที่สองบัดนี้เข้มข้นขึ้นมาอีกบ่ฝันนี่
บัดนี้มีคนมากระซิบบอกก่อน
หลังจากได้เลขตัวนี้บ่
ครับฝันว่ามีคนมากระซิบบอก
ฝันจักเที่ยนี่ตั้งแต่นี่มานี่โอ้สามบ่โอ้เอาเที่ยที่สองกันซั่น
ฝันสามเที่ย ครับ เที่ยที่สองนี่ เพิ่นว่าศูนย์อยู่ตรงกลางเด้อว่าซั่น
ศูนย์อยู่กลางเสียงเลขตัวนี้บ่เสียงเลข450นี่บ่
ครับ บ่ มานอนบ่ได้เสี่ยงดอกนอน
บ่ได้เสียงเลขเสียงหยังนอนธรรมดานี่
เออ ศูนย์ต้องอยู่ตรงกลางเด้อว่าซั่น
โอ้ศูนย์ต้องอยู่ตรงกลาง เอ้าก็เพิ่นมาให้ใบให้เลข450นี่สิบ่เป็น405ซะบ่
405 504แต่ว่าศูนย์อยู่ตรงกลาง
เอาศูนย์อยู่ตรงกลาง
ครับ
นั่น
คันสมมุติสิเป็น50บ่ให้เอาศูนย์ไปไว้ทั้งขอบ ให้เป็น05เอา
โอ
ครั้บให้มันอยู่ตรงกลาง
คันสิเป็น 0คันสิเป็น4ก็ต้องเป็น 04โอ้ก็แปลว่า0405โอ้จับใจความง่ายมากเลยที่ไอ้ฝันนี่เนาะ
ครับ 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 เพิ่นบอกให้เอาศูนย์ไว้มันไว้ทั้งกลางนะ
ไว้กลางไว้ครึ่ง
เออไว้เครื่องอย่าให้มันออกขอบ
ซึ่งเขาปล่อยเลขไปตีพี่บอกปล่อยเลขไปก็คือ
ครับ
450บาดนี้หลังจากหันมาก็ว่าฝันว่ามีคนมากระซิบบอกว่าเอาศูนย์ไว้กลาง
ครับ
แม่นวะ
ครับ
คนละมือกันเด้นี่เว้าอยู่นี่
ครับคนละมื้อ แล้วบัดนี้ก็มาฝันอีก
ฝันล่าสุดอีก
ฝันว่า อยากไปเตะบอลแม่ว่าให้ไปเตะบอล แม่ว่าเป็นหยังคือบ่ซอยเวียกซอยงานว่าซั่น
แม่ว่า
เออสิหาผู้สาวมาให้เราดินี่ว่าซั่น
สิหาผู้สาวมาให้
ครับ
บ่
ครับ แม่ล่ะหามาให้ดิบัดนี้หามาให้อีหลีบัดนี้
หามาให้ไปบัดนี้
ผมละศูนย์บัดนี้ว่าแม่หามาเฮ็ดหยังบัดนี้
หาบ่ไอเห็นผู้สาวไปบัดนี้ เห็นผู้สาวไปที่เพิ่นหามาให้ท่านเห็น
เห็นอยู่ในฝันน่ะ
อยู่ในฝันเห็นแล้ว
ครับ
อ๋อ
บัดนี้ศูนย์ ศูนย์ให้แม่จักหามาหยังว่าซั่น
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ให้แม่ศูนย์ทั้งให้แม่ยิ่งเลย ศูนย์
มันสิเข้า450คือเก่าบ่ลักษณะนี้เนาะ
ครับมันสิเข้า 450ที่เก่าหั่นล่ะ
งามงามงามอยู่ดิ405
405 405เนาะ
ครับ
โอ้แม่นแม่นแม่นคือแล้วคือแล้วบัดตานี้
ครับ
เนาะ
ครับ นี่แหละครับ
โอ้ข่อย
จังว่ามาย้ำตรงนี้แหละครับ
โอ้จะว่าข่อยมั่นใจน้ำเจ้าแห้งแล้วล่ะเด้อคันเป็นจังซี่มีโอกาสแล้วดิเอาโชว์เลขพุ่นเนี่ยโชว์เลขแหน่เอาซองมาคั่นจักเที่ยจักโตเนี่ยจักชุดแน่ดิ
หมู่บ้านเล่าเก็บ
420
เขียน 04บัดนี้เขียน04กับ05เออนั่นล่ะ04
ถือ
05แล้วก็02นำ
แม่นคันแปลงร่างนี่เป็นสองโลด เห็นบ่คือแต่เรื่องแปลงร่างเป็นสอง
แล้วกันเป็นแปลงร่างมันเป็น2เดี๋ยวสิได้โชว์เลข <coughs> เอา ตัว02นี่ข่อยแปลให้
อ๋อ
ตัวนั้นคงที่เลขเจ้า
ครับ
ตัว02นี่ข่อยแปลให้เพราะว่าข่อยฟังฝันแล้วแต่เก่ามันเคยเปลี่ยนจังซั่นนะตามข่อยวิเคราะห์มาหลายๆ มันเปลี่ยนซั่นเด้เลข
ครับ
เลขตีผีบอกงวดวันที่1สิงหาคม2567ครับพี่น้องครับเลขตีผีบอก เบิ่งตัวเลขเด้ออย่าเบิ่งหูดังตีเด้อเพราะว่าผมซูมเข้าไปใกล้ ฮะ นี่ครับผม ตี๋ผีบอกว่าวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ซึ่งเลขที่ฝันที่ 1 ฝันที่ 2 ก็แล้วแต่ มันมาเข้ากันได้ดีนะครับ เขาเจ้าว่าจังไดล่ะ คันสิสรุปแล้วมันเป็นเลขตัวเดียวกันนี่ล่ะตี๋ผีบอกว่าจังซั่น
ครับ
ก็คือ 450 แต่ว่าฝันที่ 2 เนี่ย ตี๋ผีบอกมีว่ามีคนมากระซิบให้เอา 0 นี่มาไว้กลาง คันเอา 0 มาไว้กลางนะครับ ก็เป็นที่มาของ 405 หรือ 504 นะครับ
ครับ
แล้วบัดนี้แอดก็เลยมาตัดออกมาเป็นสองตัวก็คือ 04 05 แล้วก็ 02 02 2 มาจากไส มาจากแปลงร่าง
ครับ
คันสมมติว่าบ่มาจากแปลงร่างก็สิมาจากผู้ชายสองคน
ครับ
ของฝันแรกเนาะ
ครับ
อ่ะ จังได๋ก็แคปจอไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเด้อครับ มีอิหยังสาระดีๆ เกี่ยวกับแนวทางตัวเลข เฮาก็มาเว้าปันกันฟังซื่อๆ นี่ล่ะ ซึ่งโชคหมานนั่นน่ะ โชคลาภน่ะ มันขึ้นอยู่กับบุญญาวาสนาไผ ผู้ใดเฮ็ดบุญมา ผู้ใดมีบุญมาตั้งแต่ชาติก่อนถึงชาตินี้ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิได้โชคได้ชัยนี่ เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นคนมีบุญว่าซั่นเถาะไป
บัดนี้ผมสิอวยพรให้ครับ
บัดนี้ตี๋ผีบอกก็จะอวยพรแล้วนะครับ อ่ะ บัดนี้อวยพร
ขอให้ผู้ได้ฟังคลิป มีแต่โชค มีแต่หมาน มีแต่เงินไหลมา
เงินไหลนอง
บ่หยุดคือจั่งสายน้ำพระแม่คงคา ไหลมาเทมาบ่หยุดบ่หย่อน คือจั่งสายน้ำพระแม่คงคา สาธุ
โอเค โอเค อ่ะ ขอบคุณตี๋ผีบอกหลายๆ ครับผม เดี๋ยวจังใด คันมีความคืบหน้า คันจ่อมือ คันมีฝันจังใด มาเน้นย้ำอีกกะมาให้สัมภาษณ์อีกเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อ คันเทื่อฝัน คันบ่ฝันแล้วก็แล้วไปดอก
ผมบ่อยากมาย้ำอีกแล้วไหมครับ
บ่ เอาซ้ำนี้เลย
เอาซ้ำนี้เลยครับ
ถืกก็ถืกโลด
ครับ
บ่ถืกก็แล้วไป งวดหน้าฝันใหม่
อย่าว่ากันนะครับ
โอเค โอเคครับผม
ครับ เป็นเพียงแนวทาง